เพราะฉะนั้นเมื่อความเดือดร้อนทางการเงินมาเนี่ยคนเราก็ต้องหาที่พึ่ง ที่พึ่งที่ง่ายที่สุดคือ กู้แอปโจรแอปเถื่อนแต่ให้กู้จริง ได้มาห้าพันหมื่นหนึ่งมันคุ้มไหมล่ะ แถมยังเอาข้อมูลส่วนตัว แถมยังเอาเงินล่วงหน้าเราไปอีกทำไมถึงเชื่อ ครับก็ตอนนี้มันก็มีภัยมืดนะ ก็คือว่าเราเนี่ยใช้แอปในมือถือกันอยู่ใช่ไหมอันนี้ความเข้าใจสมัยก่อนเราเนี่ยเราเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดแอปมันอยู่นอก Play Store App Store เนี่ยมันต้องเป็นแอปเถื่อนแอปโจรถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแอปโจรแอปเถื่อนเนี่ยแต่มันดันมาอยู่ในที่ Play Store เราเนี่ยแล้วก็ Play Store ที่เราพอรู้อยู่ แต่ App Store เนี่ยเรามีความเชื่อเลยว่าเฮ้ยมัน มันมันกลั่นกรองอย่างดีอะ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ค้นพบว่ามันมีละ มันมาฝังอยู่ใน App Store โดยที่ Apple อาจจะตรวจสอบไม่เจอเข้าใจว่าเป็นโปรแกรมทางด้าน Financial ผมถามหน่อยโปรแกรม Financial เนี่ย Apple มันจะรู้หมดไหมว่า Financial พวกนี้เป็นยังไง อันนี้สถาบันเงินทั่วไปเนี่ย จะมาในรูปโปรแกรม loan search คำว่า loan search คำว่าเงินกู้เงินด่วน พวก Quick Cash เงินเร็วเงินทันใจอะไรพวกนี้ ก็จะมีโปรแกรมที่ดีๆ ที่มาจากสถาบันการเงินที่เขาได้ license ถูกต้องปฏิบัติตาม พี ดี พี เอ อันนี้เราถือว่าเป็นแอปดี ส่วนแอปโจรเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นสถาบันการเงิน บริษัทโทษทีนะ เกิดมาคุณไม่เคยได้ยิน แต่มันยังมีชื่อบริษัทมันนะ ไป search ใน ดี บี ดี มันมีชื่อมัน มีที่อยู่ เราก็เออ มันมีชื่อบริษัทเว้ย มีที่อยู่ เออแต่เราเกิดมาไม่เคยได้ยินนะ เฮ้ยแต่มันได้เงินเลยว่ะ ได้หมื่นสองหมื่นไม่ต้องมีอะไรครับประกันคือทำตามที่มันบอกเนี่ยมันโอนเงินเข้ามาให้เลย อืมเอาไหมล่ะเนี่ยอันนี้มันก็ล่อใจไง คราวนี้แอปพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะขอเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเรา ขอเข้า contact ก็คือทุกคนที่เรารู้จักทั้งหมดเนี่ยใน address book เราเนี่ยมันเอาหมดเลย ขอเข้า photo contact photo นี่พอเข้าใจได้ไหมขอเข้า calendar เว้ย โอ้โหนี่แปลกใจเนาะเอ๊ะมันจะมายุ่งกับตารางนัดหมายเรามาวะขอเข้า location ว่าเราไปไหนทำอะไร สี่ตัวนี้มันก็เยอะนะ นั่นเกี่ยวอะไรกับการที่มันให้เรากู้ไม่ทราบแอปโจรพวกนี้แอปเถื่อนพวกนี้มันก็ยังแยกย่อยความเถื่อนออกมาอีกคือแอปโจรแอปเถื่อนแต่ให้กู้จริง ผมว่าเต็มที่สักหมื่นสองหมื่นแต่เบี้ยวมันเมื่อไหร่โอ้โหจัดหนักเลย ดอกเบี้ยมหาโหดบางคนคิดว่าเฮ้ยเอามาก่อนเว้ย แล้วกะจะเบี้ยวมันโหมันติดต่อไปยังเพื่อนเรานะเฟซเฟิร์สอะไรไลน์เลยประจงประจานโหแบบต้องรีบเอาเงินมาคืนมันอะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งอันนี้คือมันให้กู้จริงแต่มันให้กู้น้อยๆ แล้วมันเอาความอับอายขายขี้หน้าเนี่ย เป็นตัวประกัน อ่าแต่อีกแอปนึงที่ผมอยากเตือนมากเลยวันนี้ ซึ่งคนแถวบ้านผมก็โดนเหมือนกันอ่ะวันก่อนเดินมาบอกอาจารย์มีเงินให้หนูยืม สามพัน บาทไหม บอกทำไมอ่ะ ก็โอนให้มันไป สามพัน มันบอกมันจะให้ สามหมื่น อ่ะ มันจะเก็บค่าธรรมเนียมก่อนโอนไปสามพันไม่เงียบ อันนี้ปล้นเลยนะอันนี้โจรเลยไม่ให้กู้จริงแถมยังเอาข้อมูลส่วนตัวแถมยังเอาเงินล่วงหน้าเราไปอีกทำไมถึงเชื่อ บางทีคนเรามันก็เดือดร้อนนะ เดือดร้อนแล้วมันอาจจะทำแอปดูน่าเชื่อถือมีหลักแหล่งมีชื่อบริษัทมีอะไรเขาอาจคิดว่าเออมันมีชื่อก็ตามมันได้แต่ที่ไหนได้มันไม่มี ปัญหาสภาวะการเงินอันนี้เราไม่โทษใครนะไม่โทษรัฐบาลไม่โทษอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยมันอยู่ในช่วง global world economic recession แต่ผมฟังกูรูการเงินมาแต่ละคนตอนนี้ ค่อนข้างหลอนๆนิดนึง สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ว่าให้เก็บเงินสดไว้เพราะว่ามันจะยากลำบากขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้มันลบกันใช่ไหมมีสงครามอัตราการภาวะการเงินก็ผันผวนค่าเงินบางประเทศอย่างเงินปอนด์เงินยูโรใครจะคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ตอนนี้เงินบาทเราจะไปสี่สิบแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อความเดือดร้อนเรื่องการเงินมาเนี่ยคนเราก็ต้องหาที่พึ่งที่พึ่งที่ง่ายที่สุดคือ กู้คราวนี้คนที่มีโปรไฟล์ดีเงินเดือนดีๆก็สามารถขอจากสถาบันการเงินได้ใช่ไหมอันนั้นจบอันนี้ผมแนะนำเลยแต่คนที่เขาไม่มีงานรายรับประจำอ่ะ เขาทำมาค้าขายไม่มีเงินเดือนอ่ะ ไปกู้แบงค์คุณว่าแบงค์ให้กู้ไหมก็ไม่ค่อยใช่ไหมตรงนี้มันเลยมีช่องว่างสถาบันการเงินตอนนี้เขารู้นะเขาเริ่มมาทำธุรกิจนี้แล้วนะให้นาโนพิโคเขาให้กู้โดยไม่มีหลักทรัพย์แต่ว่าเขาจะมี pattern โดยเฉพาะพวกที่ขายของออนไลน์อ่ะเขาจะรู้พฤติกรรมคุณใช่ไหมว่าคุณเป็นลูกหนี้ที่ดีไหมถ้าคุณแบบพฤติดีมาเป็นปีๆเนี่ยเขาจะปล่อยคุณเลย ห้าพันเอาไปก่อนหมื่นหนึ่งสองหมื่น อันนี้คือกำลังมากำลังมาแรงมาก นะซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่วินัยเราใช่ไหมถ้าเรากู้มาแล้วคืนกู้มาแล้วคืนเราได้วงเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะไปให้รายการเราตีขุมว่า search คำว่า loan search ว่าเงินกู้เงินด่วนแล้วจะไปเหมาว่าเป็นแอปโจรหมดไม่ได้นะ คือแอปดีๆมันก็มี เราจะรู้ได้ไง อย่างแรกวิธีแรก ดูไอ้ชื่อ developer ก่อนเลยอ่ะพูดมาจากธนาคารนี้มาจากสถาบันการเงินนี้ ใช่ไหมแล้วเราเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาเขามี license ที่ได้จากแบงก์ชาติกระทรวงการคลังอะไรมาเป็นสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือ budget งบประมาณเขาดีเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรแบบนี้ อันนี้ผมว่าเขาไม่กล้ามาเสี่ยง กับชื่อเสียงเขาแต่คราวนี้ขั้นตอนต่อไปคือสิ่งที่เขาขอจากเราเรายอมรับให้เขาได้ไหม เช่น contact อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราให้ข้อมูลส่วนตัวไปเนี่ยเขาปฏิบัติตาม พี ดี พี เอ ไหมมีการขอ consent มีอะไรถ้าเขาเข้าตามต่อออกตามประตูทุกอย่างถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริง ก็ลอง submit ดู ไม่เป็นไรแต่ไอ้พวกบริษัทแบบห้องแถว บริษัทชื่อเกิดมาไม่เคยได้ยินอาจจะเป็นต่างชาติมาเปิดใช้ชื่อไทยเราไม่รู้หรือบางทีมันฉลาดมันเอาชื่อสถาบันการเงินเนี่ยมาตั้งชื่อคล้ายๆก็มี อันนี้เราต้องดูแล้วก็เราไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่าเคยมีใครมีประสบการณ์ในพันทิปใน Twitter ไหนว่าใครเคยเจอปัญหากับไอ้บริษัทนี้บ้าง พวกแบ็คลิสต์ต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ดูได้แล้วเรามาถามตัวเองว่า ถ้าเราให้ contact เข้าไปเนี่ยทำไมก็ต้องเอา contact เรา จริงๆ contact เอาเราคนเดียวพอไหม มันควรจะจบระหว่างเรากับเขาทำไมต้องมาเอาเพื่อนเราทั้งขโยงอะ เป็นพันๆคนที่อยู่ในเครื่องอันนี้มันแปลกไง มันไม่ควรแล้วยิ่งเข้า photo ธุระอะไรของคุณไม่ทราบ เข้า calendar เข้า จี พี เอส ว่าวันๆผมขับรถไปไหนเดินไปไหนบ้างนี่มัน อันนี้เข้าข่ายละเมิดแล้วถูกไหมถ้าจ่ายเงินกู้มันตามปกติมันก็ไม่ทำอะไร แต่ใครจะไปรู้ว่ามันเอาข้อมูลนี้ไปขายเปล่าไปให้ third party ไม่มีใครรู้เลย อันนี้ก็ต้องระวังพยายามอย่าไปให้มัน ต้องดูข้อกฎหมาย ถ้าเป็นแบบแพ่งอาญาหลอกลวงชาวบ้านอะไรต่างๆมันก็มี พวกปอาญามีพวกกฎหมายแพ่งอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้เรามีกฎหมายใหม่ พี ดี พี เอ เรามีสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรามีเลขาคนใหม่เรียบร้อย เราสามารถทำเรื่องร้องเรียนได้ไปร้องก็ต้องประสานกับทาง ทาง Apple ทาง Google ว่าแอปนี้มันถูก justify แล้วว่าเป็นโจรมีหมายศาลมีคดีความแต่กว่ามันจะถูก take down หรือออกจาก store ไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผู้เสียหายเนี่ยไปเยอะแล้วปัญหาบ้านเมืองเราตอนนี้คือทุกอย่างมันเร็วคุณว่ากดโอนใช้เวลาเท่าไหร่ เป็นวินาทีอ่าแล้วมันวันวันหนึ่งมันกี่วิแล้วมันมีกี่คนแล้วคุณคิดดูกว่าจะไป take down มันกว่าจะเอาเรื่องมันกว่าจะไปร้องศาลมันได้ไปเท่าไหร่แล้ว แล้วมันก็ปิดสักพักหนึ่งมันก็ไปเปิดใหม่ไปอีกชื่อหนึ่งทำแอปใหม่ก็ไอ้ dev dev ชุดเดิมนั่นแหละ อย่างเงี้ยมันก็จะไปหมุนวนอย่างเงี้ยไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะนั้น ถ้าเราจะช่วยประชาชนจริงเนี่ยเราไม่ต้องมาจัดรายการแบบนี้ ให้ความรู้คนฉีดวัคซีนไซเบอร์ให้คน ให้รู้เป็นเป็นเรื่องเวลาไปเลยว่าไอ้แบบเนี้ยเราป้องกันตัวเองไอ้จะมาแบบว่าโดนไปแล้ว แล้วไปร้องเรียนมาแจ้งความผมว่ามันจะช้าเกินไปคือความเสียหายมันบังเกิดแล้ว แล้วเงินน่ะ ก็เราก็ไปกู้เข้ามาใช่ไหม เอออันนี้คือเราเสียหายคือเราไม่ได้เสียหายเงินเพราะเราได้เงินมาแต่เราเสียหายที่ชื่อเสียงที่ข้อมูลส่วนตัวได้มาห้าพันหมื่นหนึ่งมันคุ้มไหมล่ะ เราต้องนั่งคิดว่าไอ้ข้อมูลส่วนตัวเราที่ให้มันไปกับเงินที่เราได้จากมันมามันคุ้มกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ